โอเคทุกคนอยู่ผมฮีโร่นะ ก็วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตคร่าวๆของ Uma Racing นั่นเองนะครับผมว่าอัปเดตมามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมไปเริ่มคลิปกัน อัปเดตนี้นะครับจะมีการปรับ balance และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่หลายอย่างเลยนะครับ เริ่มจาก runner กันครับ ตอนนี้ถูก buff ขึ้นมานะครับผมก็คือวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ stamina น้อยลง แล้วก็ฟื้น stamina ดีขึ้นนะครับแล้วก็รักษาความเร็วได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในปกติมันจะรักษาความเร็วยากนะครับในการกด QE QE ในการเลี้ยงหลอดนั่นเองนะครับผมส่วนฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มมาในระบบนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของตัวละครนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็เพิ่ม UI ใหม่สำหรับสกิล R พุ่งนะครับแล้วก็ Ultimate นั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลย แล้วก็มีสภาพอากาศที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมทั้งหิมะแล้วก็ ฝนตกนั่นเองนะครับผมในหิมะมันไม่รู้ว่ามีข้อเสียอะไรหรือเปล่านะแต่ไอ้พื้นเฉยแฉะเนี่ยมันจะแบบว่าทำให้เกิดน้ำขังตามสนามนะเวลาเราวิ่งผ่านเนี่ยมันทำให้เรา speed ช้าลงนั่นเองแล้วก็มี skill แจ้งเตือนขึ้นทางขวาว่าทุกคนใช้ skill นั่นเองนะครับผม ค่อนข้างที่จะเหมือน Trail Runner ขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็ในด้านแก้ bug นะครับผมปรับ hitbox ตัวละครบางตัวนะครับแล้วก็แก้ปัญหา FPS anti cheat บางส่วนนั่นเองนะครับผมก็คือก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่มันจะอัปเดต patch ใครที่เล่น FPS 240เนี่ยกด R แม่งพุ่งโคตรไกลเลยนั่นเองนะครับผมแอดมินได้ทำการแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็แก้ bug โซนนะครับไม่ฟื้น stamina ครับเวลากดใช้โซนแล้วมันไม่ฟื้น stamina อันนี้เป็น bug ของบางตัวนะครับผมหรือไม่ก็กดโซนแล้วแล้วก็แอนิเมชันซ้อนปุ๊บเอฟเฟกหายอันนี้ก็ถูกแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมถึงเพิ่มระบบตรวจโกง stamina ขึ้นมานั่นเองนะครับผมถ้า stamina ไม่ลดเลย นั่นอาจจะแปลว่าเขาเล่นสคริปต์หรือโกงอยู่ก็ อาจจะถูกเตะออกจากเซิร์ฟ แล้วก็ใน patch นี้มีการ buff nerf ตัวละครด้วยนั่นเองนะครับผม ตัวที่โดน buff ได้แก่ซูซุกะกับแอร์โกเวอร์นะครับ แล้วก็ทามาโมะนะครับได้รับการ buff นั่นเอง ส่วนตัวละครที่โดน nerf ได้แก่ฮารุกับโกชิปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ nerf โซนของโกชิปถูกปรับให้อ่อนลงนั่นเอง และสุดท้ายนี้ก็เปลี่ยนชื่อ skill กับโซนใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับผม โอเค ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็คลิปจบไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด sub ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปนะครับ บ๊ายบาย